เอาครับท่านผู้ชมครับมาดูเที่ยวที่แปดในสายบีครับหลังจากดูเจ็ดดูอีง่างไรฟ้ากับเทพประธานพรโอ้โหใส่กันแบบมืดฟ้ามัวดินน้ำแตกกระเซ็นกระจายมาดูคู่ต่อไปครับพรหลวงปู่เกศนั้นไม่ใช่ใครอื่นไกลญาติพี่น้องของพวกเรานี่เองครับเดินทางมาจากอาจสามารถมาพบจักรกิจรุ่งเรืองครับท่านผู้ชมก็มาจากร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์
เอาละครับเที่ยวนี้ เราจัดให้เป็นดามี่แบตของอำเภออาจสามารถ ร้อยเอ็ด เรือเที่ยวนี้เรืออบตเจอกับเรืออบตครับแต่คนละตำบลนะจ๊ะจะบอกให้ จักรกิจรุ่งเจริญนั้น น้องจักริดไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านแม่ วันนี้โคจรมาพบกับพอหลวงปู่เกตไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านท่าคอ เอาละครับระหว่างอบตหน่อมกับอบต แก้งใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้
เอาละครับเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย พี่น้องจ๋ามองไปจุดปล่อยตอนนี้ ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาคงคาไข่นุ่นคงระเบิดเกิดเป็นไฟแล้วกันนี้มาดูเรือคู่ที่แปดพรหลวงปู่เกตกับจักรกิจรุ่งเรืองครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายจะดูสิว่าใครจะเป็นหมูใครเป็นจ่าดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่ครับท่านผู้ชม
เต่าละครับท่านชมจับเต่าดูในเที่ยวที่แบบมาดูทุกวันที่พรปู่เกตในร่องน้ำสีแดงพบกับร่องน้ำสีเงินพบกับจักริดรุ่งเรืองตักโคตักคู่ตักโคตักกี้ตักโคต่างหนีกันไปเปิดไปไปจีเข้ามาจีเข้ามาจะหนีรอดพ้นปลอดภัยหรือไม่หรือจะไปพรปู่เกตนั้นเอาชนะไปในเที่ยวนี้ละเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูครับพรภูเก็ตแล้วเราไม่ชอบลูกน้ำสีแดงเจอพุทธจิตและลูกน้ำสีเงินคู่ขี้พิสิทธิเบียดหนีกินมาต่างคนต่างไม่ยอมกันก้มหน้าก้มตาสับพายเปิดพายหงายมือและสุดท้ายก็พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่แปดเป็นเรือในสายบี ระหว่างพรหลวงปู่เกตร่องน้ำแดงพบกับจักรกิจรุ่งเรืองหรือว่ารุ่งเจริญร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือจักรกิจรุ่งเจริญเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้